สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเป็นอุปกรณ์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไม้สตาฟความยาวขนาด เจ็ด เมตรนะคะ จะเป็นไม้สตาฟแบบชักขึ้นลงได้นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด ห้า ท่อนค่ะ ส่วนวัสดุนะคะจะทำจากอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีปุ่มล็อกนะคะ เวลาที่เรายืดขึ้นใช้งานนะคะ จะสามารถล็อกได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการอ่านค่าไม้สตาฟนะคะ จะมีสองด้านนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นสีขาวสลับเหลืองนะคะ ทุกๆหนึ่งเมตร ส่วนหน่วยการอ่านนะคะจะอยู่ที่หนึ่งเซนค่ะ มีขีดแบ่งช่องนะคะ สีดำจะเป็นแบ่งช่องละหนึ่งเซนติเมตรนะคะ หรือว่าสิบมิลลิเมตรค่ะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นรูปตัว อี หัวตั้งนะคะ จะสลับกันทุกหนึ่งเมตรค่ะ สีดำสลับสีแดงนะคะ บนพื้นสีขาวค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับลูกน้ำไม้สตาฟนะคะ แล้วก็จะมีซองบรรจุสีแดงใส่ให้ด้วยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองก่อนได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดสินค้าได้ค่ะ ที่ แอส ไอ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ